กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับสองของบ่าวสุขบ้านนา Channel มื้อนี้บ่าวสุขจะไป บุกบ้านบ่าวนมนะทุกคนเนาะ บ่าวนม Channel มื้อนี้เราจะไปกินข้าวเที่ยงอยู่พุ่นเนาะทุกคนเนาะไปกินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนบ่าวนม บ่าวสุขได้อัน นี่ทุกคน นี่ จักสิแม่นหยังเนาะไปรุ่นเบิ่งนำกันอยู่พุ่นแหละจะฮอดเทือนบ่าวนมบ่าวสุขจะเปิดให้เบิ่งนะทุกคนเนาะตอนนี้อยู่ ที่เฮือนของสาวไทยทุกคนเฮาถ้าสาวไทยเพิ่นนั่นแต่งตัวหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าสาวไทยแต่งตัวหน่อยหนึ่งแล้วก็จังออกไปเนาะทุกคนเนาะ เป็นยังไทย
แต่งตัวอยู่
สวัสดีได้ไหมสวัสดี
สบายดี
นี่น้องไทยถ้าน้องไทยเพิ่นแต่งตัวหน่อยหนึ่งเฮาจะออกไปกินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนบ่าวนมเนาะทุกคนเนาะ นั่นก็ได้ทุกคนครับไปพ่ออยู่พุ่นแหละทุกคน
ตอนนี้เฮาก็ใกล้สิฮอดเฮือนบ่าวนมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางมันจะคุกๆทางหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานมาซืนนี่ ฮอดแล้ว รีโมทไขประตูกับบ่มี <laughs> ไปพี่น้องเฮาเข้าไปทางในก่อนเนาะ
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วบ้านบ่าวนม Channel ไทย เฮ็ดหยัง
ตอบลูกค้าพี่น้องเอ้ย
เออ
อุกใจนำลูกค้า เก็บปลายทางให้แล้วก็ บ่ยอมไปเอาเครื่อง
บุกบ้านบ่าวนมเนาะ
แม่นๆ เลย
โอ้โหแล้วเยอะจังเลยแล้ว
กล้อง
โอ้ย สมมุติเพิ่นประเทศนังถาเนาะ
เออ นี่สาวไทยพี่น้อง
เด้ๆๆ
น้องสาวกำลังมาแห้งตรงนี้
เพิ่นนึ่งข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไลฟ์คืนนี้นี่
โอ้ อ้ายใหญ่ใจดีมาเลย ฮะ โอ้ เพิ่นอยากกินแบ้อ้ายพี่น้องเอ้ย โอ้ อ้ายสายลม ถิ่นเชโนเนาะ โอ้
สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อ FC ของบ่าวสุข บ้านนา Channel
มื้อนี้
สายลม ถิ่นเชโน Channel เนาะพี่น้อง
มื้อนี้เชิญเพิ่นมากินข้าวเที่ยงเนาะ เฮือนบ่าวนม <laughs> มื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดเมนูหยังบ่บอกเนาะ
นี่บ่ นี่บ่
อันนี้เนาะ โอ้ เบิดบ่ สามสี่คนห้อย นี่มาลุ้นนำกันนะ จะแม่นหยังทุกคน นี่ๆๆ เอาเลย
เอาเลย ไม่ยังหะ
โอ้ย จับบ่ถืก ถืกเล็บเนาะ นี่
แล้วเป็ดบาดนี้ เป็ดไผมาอยู่กระเป๋าเด้อบาดนี้
เออ เราจะมาเฮ็ด เลือดแป้งเนาะ หรือว่า
เลือดตา
ลาบเลือดเนาะ
ลาบเลือดเนาะ
เราจะมาเฮ็ดสู่อัน น้องสาวไทยแล้วก็
อ้ายสายลม
กับบ่าวนมเนาะ เราจะมาสอนกันเฮ็ด
มา มาดิพี่น้อง
เมนูจะเป็นหยัง เลือดแป้งแน่นอนแล้ว แล้วมี
เลือด มีปิ้ง เลือดแป้งกับปิ้ง
โอ้ นี่
โอเค
น้ำหมด
ไป
ติดตามตอนต่อไปทุกคน เชฟ
มาพี่น้องมา
เชฟโคเป็ด
ลกขนเป็ดมื้อนี้ ถือว่ามื้องามยามดี ทีมงานยูทูบเบอร์ และก็ทั้งอ้ายสายลม เพิ่นมาลิ้นนำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
นี่ไอ้สลม
เออนี่
นี่
สบายดีเด้อเด้อมาอีกเทื่อนึง
มา เป็นกง มากินข้าวเที่ยงเฮือนบ่นม Channel เนาะ
ปิ้งแล้วก็เลือดแปลงแล้วมื้อนี้
โอ้เป็ดตุ้ยเนาะ
คัก เป็ดตุ้ยคักลี
คักๆๆเอาได้ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะแต่ยังบ่ทันกล้ามเฮาก็ถอกลง แล้วก็ปิ้ง จะใส่ เพิ่น เป็นนั่นแม่ครัวปิ้งเนาะ โอ้ เป็นผู้ปิ้งเนาะนี่
มันก็เอาลงมานี่
โอ้ตัวนี่
มันก็ได้เลือดแป้งเนาะพี่น้องโอ้ถามกล้านี่สิกล้ามีดอกนี่
กล้าม
ก็เริ่มกล้า
จะหน่อยจะหน่อยก็ได้กิน
ซอยบักนาวก่อน
เชฟ
เอากันเลยมา
มะนาวหน่อยงามงามผม
เอากันเลยมา โอ้ยมี
2,000
หน่วย2,000 บาท นะ ตอนติดตามตอนมันการมาทุกคนเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
สำเร็จแล้วเนาะ
สำเร็จเสร็จสิ้น
ไอ้เชลมชิมให้เบิ่งแหน่
ชิมเบิ่งบ่ชิมมามามาเบิ่งหน้ากัน
บัดนี้นี่
แล้วนาวนี่ วิธีการกินคือบีบบักนาวใช่ไหมพี่น้องเดือนแปดนะจะมันรับข้าว
รับข้าวนิดนึงเนาะ
มา
สาธุคักลี
เดี๋ยวจะชิมให้
สุดยอด
FC บ่าวสุกเบิ่งนะ บ่าวสุกบานา นี่พี่น้องมาพี่น้องมา
โอ้โหพี่น้องเอ้ยบาดนี้
โอ้โห
รสชาติไม่ได้บัดนี้ สุดยอด
พี่น้องนะพี่น้องเอ้ย
ฝีมือบ่สุกสุดยอดเลยบัดนี้
นะ
จ้าพี่น้อง พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย
มากิน
มาบัดนี้ลุย
ลุยลุยลุย
ลุยเด้อบ่สุกเด้อ
ชิมมาดูบ่น้องสาวไทยชิมมาดู
มาเด้อวันนี้มาชิมบัดนี้ชิม FC บ่สุกเบิ่งนี่
หน้าเบิ่งก่อน
สุดยอดเลยพี่น้อง
เลือดสดๆพี่น้อง
เลือดสดๆเลือดเป็ดสดๆบ่มีหยังปนเลย
อ๋อสาวไทยกินแต่แซ่บ เอากะ ตอนนี้
ได้ชิมบ่ได้พี่น้อง
ขออนุญาตชิมเนาะทุกคนเนาะแล้วหนึ่งเนาะแต่กะจะได้เราจะไปเบิ่งปิ้ง ก่อนมันจะใหม่เนาะ ว่าตอนนี้ก็ขั้นตอนฮอดขั้นตอนฮอบสุดท้ายแล้วทุกคน
ปิ้ง
ปิ้ง
สาวทัพพนมอยู่ตรงนี้
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้ลาไปก่อนเนาะคลิปหน้ามาพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามว่าเฮาจะเอาคลิปยังลงแต่ละวันเนาะไอ้ใส่ลม
แม่น อย่าลืมเด้อพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวสุกบ้านนา Channel เนี่ย แล้วก็ใส่ลมถิ่นเชโนพี่น้อง FC ของบ่าวสุก นะ
โดยแม่นเลย
สำหรับนี้เฮาสามคนขอลาไปก่อนเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ
สบายดี
สบายดีพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า